พวกคุณหยุดเว้ยมีความเป็นคนหน่อย
อะไรของมัน
ถ้ามึงไม่หยุดอ่ะกูจะไปเอาน้ำมาสาวมึงสองคนให้หายบ้าอยู่นี่แหละ บี ธัญญา วินอยาก ขอโอกาสจากย่าได้ไหม
ไปขอโอกาสอะไรจากมัน
เจิน ขอคุยกันละคนก่อนอย่าเพิ่ง วินอยากขอโอกาสจากย่าให้ห้องเนี้ยทั้งหมดทั้งห้องเลยเป็นพื้นที่ระหว่างวินกับเจิน ส่วนที่บ้านย่าก็เป็นพื้นที่ระหว่างวินกับย่าแบบนั้นดีไหม รักแท้เฉพาะที่ไงครับบี
เจิน มึงบอกวินเรื่องนี้เหรอ กูถามว่ามึงบอกวินเรื่องนี้เหรอ นี่คือ กู กับมึง คือเรา คบซ้อนกันเหรอวะ
เอ้า ย่าก็รู้นี่ว่าแบบนี้มันเรียกคบซ้อนอ่ะ แล้วย่าทำแบบนี้คนอื่นทำไมวะ
งั้นมึงจะคบกับใครก็ได้แต่ไม่ใช่เพื่อนกูได้ไหม
ผมจะคบกับใครก็ได้ และคุณรู้ว่าสิ่งนี้คือคบซ้อนอ่ะคุณจะทำกับคนอื่นทำไมถูกไหม ย่าจำที่วินเคยถามย่าได้ไหมว่า เรื่องอะไรที่ทำให้ย่าเจ็บปวดที่สุด แล้วย่าตอบว่าอะไร เรื่องของเพื่อน ถูกไหม
คือไงวะ
นั่นคงเป็นสิ่งที่วินอยาก มอบให้ย่ามั้งวินอาจจะอยากมอบบทเรียนเล็กๆให้กับย่า เพราะย่าเป็นคนที่เป็นศูนย์กลางจักรวาลถูกไหมทุกสิ่งทุกอย่างต้องโคจรรอบตัวย่า แล้วเจินก็คิดกับคุณแบบนั้น
กูไม่รู้มึงกูไม่รู้มึงไม่ต้องพูด
ในเมื่อคุณรู้ความจริงทุกอย่างแล้วคุณจะอยู่ทำไมเป็นผมผมไม่อยู่นะย่า อยู่ต้องให้เรียกบีอีก
ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกันไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไปยังอยู่ตรงนี้ ใช้ทุกนาที ย้อนไปกลับไปที่เก่ากอดเก็บเราไว้ ต่อให้ฉันเทียนตายก็ยังจะรักเธอ หัวใจดวงเดิมของฉันแม้มันจะโดนหักหลังแต่ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะลืมเธอเจ็บจากเธอมาเท่าไรก็